สนับสนุนโดยไทยแอร์เอเชีย
สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับนักแสดงเนี่ยคือความอดทน ทนกับสภาวะทุกอย่างรอบตัว เราต้องไปสวมบทบาทคนอื่น เราต้องอยู่กลางดินกลางแดดอยู่ในที่ที่แบบว่าไม่ได้สะดวกสบาย เพราะฉะนั้นแบบเราจะมีความสุขกับงานตรงนี้ได้มันต้องมีความรัก คือมันต้องรักอย่างเดียวอะ
การเป็นบุคคลสาธารณะนี่มันเหนื่อยกว่าการเป็นบุคคลธรรมดาไหมครับ
มันเหนื่อยกว่าอยู่แล้วค่ะ เราอยู่ในที่ที่สว่างนะ มันเหมือนแบบทุกคนมองเห็นทุกคนจับตา ถึงแม้ว่าบางทีเรามองไม่เห็นด้วยซ้ำไปว่าใครมองเราอยู่แต่ว่าเขาเห็นเรา มันก็ต้องแบบวางตัวในระดับหนึ่งอะค่ะ
แรกๆอึดอัดไหมครับ
ไม่ต้องแรกๆทุกวันนี้ก็บางทีก็อึดอัดนะ ในบางเวลานะคะก็รู้สึกอึดอัดบ้าง
ครับ
แต่ว่าเราก็เข้าใจได้อะคนต้องแบบเข้าหาเรา
อืม
อาจจะแบบต้องการรอยยิ้มต้องการอะไรมากมายอย่างแบบที่มากกว่าคนอื่นๆอะไรเงี้ย
พี่นกขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะ
หรือทานข้าวอยู่โอ๊ยเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยกวนหรือเปล่าคะอะไรเงี้ยกวนไหมล่ะสมมติถ้าทานข้าวอยู่
เออเออ <laughs>
โอเคอาจจะกวนแต่ว่าเราก็ต้องทำความเข้าใจว่าอันนะเขาไม่ได้เจอเราทุกวันอะไรเงี้ยก็ทำความเข้าใจตรงนี้นะคะ
ครับ มีอะไรที่คิดว่าการเป็นบุคคลสาธารณะแล้ววันนั้นรู้สึกไม่ดีเลย
อาจจะมีในช่วงแรกๆที่พี่นกแบบมีครอบครัว
ครับ
ตอนมีลูกใหม่ๆ พี่นกอุ้มลูกไปไหนก็เดินเข้ามาจิกแก้มเงี้ยโอ๊ย งั้นแบบ เรารู้สึกว่า เขาเป็นลูกเรานะเขาไม่ได้เป็นดาราซะหน่อย ตอนนั้นพี่นกจะมีความรู้สึกแบบโอ๊ยไม่อยากให้มายุ่งเลยอะไรเงี้ยอยากให้เขาแบบ เป็นของเราไม่ใช่แบบของคนอื่นอะไรเงี้ยตอนนั้นที่พี่นกรู้สึกแบบค่อนข้างอึดอัด
ครับ
พอไปเรื่อยๆเราก็ต้องทำความเข้าใจว่าแบบเขาไม่ได้มองเราในแง่ที่ไม่ดีอะเขาอาจจะรู้สึกว่ามีความสุขไปกับเราก็ได้ว่าเป็นครอบครัวนักแสดงน่ารักลูกน่ารักคู่นี้น่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็ มองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีดีกว่าก็ทำความเข้าใจไป
ส่วนใหญ่ดาราผู้หญิงมักจะเจอพวกโรคจิตมารบกวนอย่างเงี้ยครับพี่นกเคยเจอไหมครับ
พี่นกไม่ค่อยเจอแล้วค่ะตอนนี้ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าแฟนคลับเดี๋ยวนี้มีแฟนคลับนะจากที่ไม่เคยมีเลย
ครับ อืม
<laughs> ก็มีกับเขาบ้างบางทีพี่นกวางตัวไม่ถูกบอกตรงเพราะว่าบางทีเขาก็เด็กมาก
เฮ้ยพี่นก
ส่งของทุกวันส่งของทุกวันส่งจดหมายทุกวันส่งข้อความทุกวันแล้วพี่นกก็ ฮะ ยังไงอะ <laughs> แล้วรู้ทุกอย่างในชีวิตพี่นกหมดอะใช้รถอะไรวันเกิดยังไงอะไรแบบรายละเอียดเยอะมากอะไรเงี้ย มีบางคนมาที่บ้านโดยที่พี่นกไม่รู้ตัวก็มีตรงนั้นแหละที่พี่นกรู้สึกแบบเฮ้ยมันน่ากลัวไปหรือเปล่า เข้ามาอยู่ในบ้านพี่นกตอนไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ยวันหนึ่งเดินเข้ามาเฮ้ยอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ยดิวกับคนใช้ไว้แล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ยแบบเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยใกล้ตัวเราไปไหมอะไรเงี้ยตรงนี้พี่นกก็จะแบบเอาละพี่นกก็จะกลัวบ้างแต่ว่าที่น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยก็มีก็จะแค่แบบว่าหนูแค่ชื่นชมหนูจะไม่ยุ่งวุ่นวายอะไรกับพี่อะไรเงี้ยก็จะแบบตัดรูปมาให้เจอหน้าก็สวัสดีทักทายอะไรปกติ
พี่นกอยากจะสอนอะไรน้องๆไหมครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้าวงการ แรกๆหรือว่ายึดถือพี่นกเป็นต้นแบบอย่างเงี้ยครับ
นึกว่าสิ่งที่ควรจะมีก็คือความรักก่อนนะเรียกว่ามันเป็นพลังงานที่ดีที่จะทำให้เราแบบว่าเดินไปสู่สิ่งที่เราแบบมุ่งหวังตั้งใจได้แล้วมันเป็นพลังงานที่จะทำให้เราแบบฝ่าฟันทุกอย่างไปได้
ก็วันนี้ก็เราก็ได้พูดคุยกับต้นแบบที่ถือว่าดาราหลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันแหละครับว่านี่คือต้นแบบในเรื่องของการแสดงของเขาเหล่านั้นนะฮะวันนี้ผมเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่มีโอกาสได้มาคุยกับพี่นกฮะ
ค่ะยินดีที่ได้มาคุยด้วย
ขอบคุณพี่นกมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ การเป็นดารามันไม่ใช่แค่แบบหล่อสวยมีข่าวทุกวันนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแค่นั้นก็จบ มันต้องแบบมีความรักมีความรับผิดชอบสูง เราอยากทำให้มันให้ดีที่สุดให้ถึงที่สุดไม่รู้ตรงไหนเหมือนกันอะแต่ว่าก็อยากจะทำมันต่อไปเรื่อยๆค่ะ
หลายคนดูแล้วอาจจะสงสัยครับว่าทำไมเธอถึงต้องเลือกบทที่เธอจะเล่นด้วย แต่ถ้าคุณผู้ชมลองมองดูดีๆ การที่เธอเลือกบทนั้นก็เหมือนกับการที่เธอเลือกงานในแบบที่เธอชอบแหละครับ จึงทำให้เธอทำงานอย่างมีความสุข และถ้าเกิดเราดูดีๆนะครับ ตลอดระยะเวลากว่า 30 ปีที่ผ่านมานี้ เราจะเห็นผลงานของเธอนั้นออกมามีคุณภาพอย่างสม่ำเสมอครับ คุณผู้ชมก็เหมือนกันครับ ถ้าคุณผู้ชมทำงานที่คุณผู้ชมชอบ ผมเชื่อนะครับ ว่าคุณผู้ชมจะมีความสุข และงานของคุณจะต้องออกมาดีเหมือนกับไอดอลของเราในวันนี้อย่างแน่นอนครับ นกสินจัย เปล่งพานิชครับ วันนี้หมดเวลาของรายการ The IDOL คนบันดาลใจแล้ว เจอกับเราได้ใหม่ทุกคืนวันอาทิตย์ 5 ทุ่มครึ่งทาง Modern Nine TV แห่งนี้ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
คนเป็นดีเจนะฮะต้องเปิดใจให้กว้างตลอดเวลา ต่อให้เราเก่งขนาดไหน แต่ถ้ามันไม่มีโอกาสมันก็ไม่ได้อะ